แต่ก่อนผัวไทยก็บ่มีไผมาตั้งคำถาม แต่เป็นมาดาม คำถามจักมาแต่ไส ลูกเขาจักคน ผัวเจ้าให้เงินใช้ไป ยามใดสิเฮ็ดเฮือนให้ ให้เงินเดือนใช้เท่าใด ผัดว่า ฮู้บ่ว่าเมียฝรั่งก็มีหัวใจ คำถามหลากหลาย กลั้นใจฝืนยิ้มออกมา ฝรั่งกะคน เขาบ่ได้รวยล้นฟ้า ทุกอย่างพากันฟันฝ่า อย่าเข้าใจว่าฝรั่งสิรวยทุกคน ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จั่งใด บางคนภาษาบ่ได้ เพราะอยากฮ้องไห้ ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า ไม่ปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายๆ บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามบอนวายเข้าใจกันบ้าง ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จั่งใด บางคนภาษาบ่ได้ เพราะอยากฮ้องไห้ ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายๆ บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนวายเข้าใจกันบ้าง พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนวาย เข้าใจกันบ้าง แต่ก่อนผัวไทยก็บ่มีไผมาตั้งคำถาม แต่เป็นมาดาม คำถามจักมาแต่ไส ลูกเขาจักคน ผัวเจ้าให้เงินใช้ไป ยามใดสิเฮ็ดเฮือนให้ ให้เงินเดือนใช้เท่าใด ผัดว่า ฮู้บ่ว่าเมียฝรั่งก็มีหัวใจ คำถามหลากหลาย กลั้นใจฝืนยิ้มออกมา ฝรั่งกะคน เขาบ่ได้รวยล้นฟ้า ทุกอย่างพากันฟันฝ่า อย่าเข้าใจว่าฝรั่งสิรวยทุกคน ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จั่งใด บางคนภาษา บ่ได้เพราะอยากฮ้องไห้ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายๆ บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามบอนวายเข้าใจกันบ้าง ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จั่งใด บางคนภาษาบ่ได้ เพราะอยากฮ้องไห้ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายๆ บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามบอนวายเข้าใจกันบ้าง พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามบอนวาย เข้าใจกันบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ หิมะตก สวัสดีค่ะ Morning ค่ะครูวารี สวัสดีค่ะ Morning ค่ะทุกคน สวยแต่เช้าเลยค่ะ โอ้โห วันนี้ตื่นขึ้นมานะคะ หิมะตก หิมะตกเนี่ย ไปดูหิมะกัน นี่ อันนี้คือบ้านนะคะ บ้านที่เดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนหลังบ้านนะคะ ขับได้ไหม ได้เปล่า ไปป่ะ ดูสิ อ้าวไม่ไปเหรอ นี่ไง นี่คือสวนหลังบ้านครูวาลีนะคะ ตอนนี้เห็นได้เลยว่า หิมะตกมาก ไม่บ่อยนะคะที่หิมะจะตกเดือนเมษา ตอนนี้นะคะ มันลงมาเดือนเมษาปกติเดือนเมษาเนี่ย จะเป็น ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะ แต่ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า มันหิมะตกหนักมากนะคะ นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปอยู่ในบ้านหลังเล็กดีกว่า นี่บ้านหลังเล็กเนี่ยจะพาเข้าไปอยู่ในบ้านหลังเล็กดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าหิมะจะตกหนัก ไปอยู่ในบ้านหลังเล็กคุยกันดีกว่า นี่ โอ้ย อุ๊ย <laughs> มาอยู่ในบ้านหลังเล็กแล้วนะคะ เอาขนตาหลุดเหรอ เอาสิมาหลุดอีหยังตอนนี้ก็เลยสิบ่งามอะ หลุดก็หลุดซะนะ หลุดก็เอาออก เอาออกทั้งสองข้างมันเลย อ่ะ สวยได้แค่นี้ก็โอเคละ เดี๋ยวนะ นี่ โอเคค่ะ เราเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเล็กแล้ว <sighs> คือสิเย็นคักเย็นคักอยู่เด้อ เย็นคักอยู่เด้อ เย็นคักอยู่ นี่เข้ามาในบ้านหลังเล็กเดี๋ยวจะให้ดู โอเคนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยหิมะมันตกเนี่ย เนี่ย เอาแบตค่อยกับสีเบิดเนาะ เดี๋ยวไปหาที่ชาร์จแบตก่อนนะคะแป๊บนึง แต่ก่อนผัวไทยก็บ่มีไผมาตั้งคำถาม แต่เป็นมาดาม คำถามจักมาแต่ไส ลูกเขาจักคน ผัวเจ้าให้เงินใช้ไป ยามใดสิเฮ็ดเฮือนให้ ให้เงินเดือนใช้เท่าใด ผัดว่า ฮู้บ่ว่าเมียฝรั่งก็มีหัวใจ คำถามหลากหลาย กลั้นใจฝืนยิ้มออกมา ฝรั่งกะคน เขาบ่ได้รวยล้นฟ้า ทุกอย่างพากันฟันฝ่า อย่าเข้าใจว่าฝรั่งสิรวยทุกคน ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความล้า ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จั่งใด บางคนภาษาบ่ได้ เพราะอยากฮ้องไห้ ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายๆ บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนไหว้เข้าใจกันบ้าง